เคยไหมที่บางทีเราก็ไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเอง หลายๆครั้งเราก็รู้สึกว่าตัวเราไม่มีค่า หรือว่าฉันดีเพียงพอหรือเปล่า หลายๆทีเราชอบกลับมาสงสัยกับตัวเองว่าเอาจริงๆแล้วตัวเองเหรอที่เป็นคนที่ดีพอ มันใช่หรือเปล่า หรือบางครั้งลึกๆในใจเราตัวเราเองก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ลึกๆ ไม่มีใครรู้หรอก คนก็คิดว่าเรามั่นใจในตัวเอง แต่จริงๆมันไม่ใช่ มันชอบมีความสงสัยในตัวเองอยู่เสมอ เราก็ไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงมันหายไปไหน บางทีแล้วความสุขก็หายไปด้วยซ้ำ บางครั้งเราตามหาอะไรอยู่ เราไม่รู้ว่าความสุขมันอยู่ตรงไหนยิ่งหาเท่าไหร่ก็ไม่มีคำตอบ หรือบางทีแล้วเราก็วนอยู่กับอะไรบางอย่าง ที่ตัวเราเองไม่รู้ว่าเราวนอยู่กับอะไร อยากพาทุกคนร่วมเดินทางใน2วันนี้ เป็น2วันที่เราเองจะค้นพบตัวเองอย่างจริงจัง เป็น2วันที่เราจะรู้ว่าจริงๆแล้วความสุขไม่ใช่เรื่องยากเลย 2วันที่เราจะเข้าไปค้นเจอเสียงหัวใจของเรา เราจะได้ค้นพบคำที่ยิ่งใหญ่หนึ่งคำที่เป็นคำที่ตัวเราเองใช้ได้ทั้งชีวิต คำที่เราคิดได้จากกระบวนการ เราจะได้ค้นพบว่าฉันคือใครกันแน่ในชีวิตนี้ ฉันเกิดมาเพื่ออะไร หนึ่งคำที่เราค้นพบจะเป็นหนึ่งคำที่เราใช้ได้ทั้งชีวิตของเราเลย